สำหรับข่าวในวันนี้ก็อย่างที่ใครรู้กันว่าณขณะนี้อิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีเขตลาฟาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เสียงกดดันจากนานาชาติสหรัฐหรือแม้กระทั่งหลายๆชาติในยุโรปที่เป็นพันธมิตรกับอิสราเอลก็ไม่สามารถห้ามอิสราเอลได้โจมตีลาฟาและในวันนี้ก็จะมาอัปเดตปฏิบัติการของอิสราเอลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโดยนับตั้งแต่อิสราเอลเริ่มกลับมาทำสงครามในวันพุธที่8พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เรียกได้เลยว่าไม่ถึง12ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำทหารอิสราเอลก็สามารถเข้าไปยึดปิดเส้นทางข้ามแดนระหว่างฉนวนกาซาและอียิปต์ไปได้จากกลุ่มฮามาสซึ่งการที่กองทัพอิสราเอลเข้าไปปิดด่านลาฟาได้จะทำให้อิสราเอลในเวลานี้นะครับผมเรียกได้เลยว่าล้อมกลุ่มฮามาสได้ครบทุกทิศทางแล้วดังนั้นเรื่องของความช่วยเหลือการนำเวชภัณฑ์อาหารและเชื้อเพลิงเข้ามาฉนวนกาซาต่อไปนี้จะอยู่ภายใต้อำนาจของอิสราเอลล้วนๆและนี่นับเป็นครั้งล่าสุดนับตั้งแต่ช่วงปี 2000 อิสราเอลยอมถอนทหารออกจากฉนวนกาซาหลังยึดครองมานานนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 60 และความสำคัญของชายแดนลาฟายังสำคัญสำหรับฮามาสและชาวปาเลสไตน์ที่ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆอีกด้วยตรงจุดผ่านแดนนี้เนี่ยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปล่อยตัวประกันก็มีการส่งข้ามเขตแดนจากฝั่งนี้อีกด้วยและยังเป็นจุดที่อิสราเอลกล่าวหาว่าการขนอาวุธปืนขนจรวดหรือการได้รับเทคโนโลยีทางด้านอาวุธมาจากอิหร่านกลุ่มฮามาสก็ใช้จุดข้ามแดนลาฟานี่แหละนะโดยกองทัพอิสราเอลได้ใช้รถถังและรถหุ้มเกราะจำนวนมากเข้าไปตั้งแนวประจันบานทำให้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นก็สามารถยึดจุดข้ามแดนลาฟาไปได้และตามการแถลงข่าวของกองทัพอิสราเอลระบุว่าพบการต่อต้านน้อยมากๆโดยพบว่ากลุ่มฮามาสใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังและปืนครกยิงโจมตีรถถังของอิสราเอลและรถหุ้มเกราะซึ่งก็ถือว่าไม่แปลกอะไรนะครับผมเพราะอิสราเอลเนี่ยก็มีกำลังทหารล้อมรอบเขตลาฟาอยู่แล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้ถอนทหารออกทั้งหมดและฐานทัพทหารของอิสราเอลใกล้จุดข้ามแดนลาฟาก็ยังอยู่ห่างกันไปเพียงแค่3กิโลเมตรเท่านั้นดังนั้นใช้ระยะเวลาเพียงเท่านี้ก็ถือว่าไม่ได้แปลกอะไรแต่ทั้งนี้ก็ต้องอธิบายทุกคนก่อนว่ากำแพงที่ทอดยาวกั้นระหว่างฉนวนกาซาและอียิปต์14กิโลเมตรนั้นที่มีชื่อเรียกกันว่าฟิลาเดลฟีคอริดอร์ยังไม่ได้ถูกยึดทั้งหมดนะทหารอิสราเอลเข้ายึดได้เฉพาะจุดข้ามแดนลาฟาเท่านั้นซึ่งทั้งนี้นายกของอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูก็ให้สัญญาไว้ว่ากองทัพอิสราเอลจะใช้เวลาไม่นานในการยึดเขตแนวนี้ได้ทั้งหมดและแน่นอนปัจจุบันนี้จุดข้ามเขตแดนลาฟาก็ปิดถาวรไปเลยนะครับผมส่วนจุดข้ามแดนอีกฝั่งหนึ่งอย่างเคเลมซาลอมหลังจากที่กลุ่มฮามาสได้มีการยิงจรวดเข้าไปโจมตีทหารอิสราเอลส่งผลให้มีทหารอิสราเอลเสียชีวิต4นายปัจจุบันนี้อิสราเอลก็ยังสั่งให้มีการปิดด่านที่จุดนี้ด้วยเหมือนกันคือในเวลานี้ทางเข้าทุกทางของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานั้นถูกปิดตายหมดแล้วจริงๆและตามการรายงานของโฆษกกองทัพอิสราเอลพลตรีดาเนียลฮังการียังได้ระบุด้วยว่าจากการปฏิบัติการยึดเขตลาฟาของกองทัพอิสราเอลในพื้นที่ดังกล่าวนั้นทหารได้พบอุโมงค์ฮามาสทั้งหมด10แห่งซึ่งในจำนวนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำลายทิ้งทั้งนี้ในอุโมงค์ที่ถูกค้นพบจำนวนดังกล่าวนั้นถึง3แห่งเป็นอุโมงค์ที่มีความสำคัญเชื่อว่าน่าจะเป็นฐานทัพใต้ดินขนาดย่อมๆของกลุ่มฮามาสก็เป็นไปได้ และระบุว่าได้สังหารมือปืนของฮามาสที่อยู่บริเวณรอบๆได้อีก 20 ราย ในขณะที่จากปฏิบัติการดังกล่าวนั้นมีทหารของอิสราเอล 3 นายเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บภัยอันตรายระดับปานกลางจากเหตุระเบิดในอุโมงค์ใต้ดินที่ทหารกำลังเข้าไปตรวจสอบเพราะกลุ่มฮามาสนั้นได้วางกับดักระเบิดไว้ในพื้นที่อุโมงค์และทหารของอิสราเอลทั้ง 3 คนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและปัจจุบันนี้อาการอยู่ในสภาวะปลอดภัยส่วนในเรื่องของการรบนอกจากเขตลาฟาแล้วอิสราเอลกำลังใช้รถหุ้มเกราะรถถังและกำลังพลเดินเท้าพร้อมกับกำลังทางอากาศบุกเข้าไปในเขตย่านเมืองกาซาซิตี้ย่านไซตูนด้วยซึ่งอิสราเอลได้โจมตีรอบๆบริเวณมากถึง 25 จุดทำให้ครอบครัวหลายร้อยครัวเรือนของชาวปาเลสไตน์ต้องอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับผมโดยด้านหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลรายงานว่าย่านดังกล่าวนั้นพบว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของนักรบฮามาสเป็นจำนวนมากและมีการพบโครงสร้างทางด้านพื้นฐานอุโมงค์ใต้ดินและแหล่งคลังอาวุธซึ่งขณะนี้กองกำลังทหารของอิสราเอลหน่วยนาฮานจิฟทาฟและคาเมนีกำลังกำจัดนักรบฮามาสในพื้นที่ที่พยายามเคลียร์รอบๆเขตชานเมืองแล้วส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นผลกระทบแน่นอนนะครับผมจากการที่อิสราเอลเปิดหน้ารุกฮามาสแล้วนั่นก็คือในเรื่องของตัวประกันและในตัวประกันมากกว่า 120 คนที่เหลืออยู่ในมือฮามาสนั้นก็มีชาวไทยอยู่ด้วย 8 คนจากการเจรจาที่กรุงไคโรของอียิปต์ทั้งผู้แทนคณะของกลุ่มฮามาสอิสราเอลสหรัฐอเมริกาอียิปต์และกาตาร์ที่ประชุมร่วมกันจนมาสิ้นสุดในวันอังคารที่ 7 พฤษภาคมวันสุดท้ายต้องบอกเลยว่าการเจรจาในครั้งนี้จบโดยปริยายไปแล้วไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นเจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มอิสราเอลกล่าวว่าการเจรจารอบล่าสุดที่กรุงไคโรเพื่อยุติความเป็นศัตรูในฉนวนกาซานั้นได้สิ้นสุดลงแล้วอิสราเอลจะเปิดดำเนินปฏิบัติการในลาฟาและส่วนอื่นๆตามแผนที่กองทัพวางไว้และอย่างถึงที่สุดเช่นเดียวกับสมาชิกนักรบการเมืองของกลุ่มฮามาสที่ประจำการอยู่ในกาตาร์ลีซาเอลิเซกกล่าวว่าในขณะนี้คณะผู้แทนของฮามาสได้เดินทางกลับออกมาจากกรุงไคโรแล้วและยืนยันอีกครั้งว่าข้อเสนอการหยุดยิงของอิสราเอลตามการไกล่เกลี่ยและแผนการปล่อยตัวประกันของชาวอิสราเอลที่ถูกคุมขังในฉนวนกาซานั้นร่วมกับชาวปาเลสไตน์ที่ถูกจำคุกอยู่ในอิสราเอลไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆทั้งนั้นอิสราเอลไม่ได้จริงจังในเรื่องของการปล่อยตัวประกันและพวกเขากำลังดำเนินการโจมตีลาฟาและยึดเขตฉนวนกาซาอีกครั้งหนึ่งแล้วคือบทสรุปในตอนนี้ดังนั้นทั้งสองฝ่ายนะครับผมก็ยังอยู่ในสภาวะสงครามกันไปยาวๆเลยนะเรื่องนี้น่าสงสารตัวประกันมากๆนะเอาจริงๆเถอะส่วนข่าวที่เป็นประเด็นใหญ่อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือข่าวที่ระบุว่าสหรัฐนั้นจะไม่มีการสนับสนุนอิสราเอลในด้านความช่วยเหลืออาวุธและการเงินอีกแล้วด้วยความขัดแย้งที่ไม่ตรงกันหลังอิสราเอลบุกลาฟาซึ่งนี่ถือเป็นการกระทำครั้งแรกของสหรัฐเลยก็ว่าได้นะที่สั่งตรงมาจากประธานาธิบดีไบเดนไม่เห็นด้วยกับการส่งอาวุธให้อิสราเอลในการทำสงครามที่ฉนวนกาซาอีกต่อไปเพราะประธานาธิบดีไบเดนเรียกร้องมานานแล้วว่ารัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูไม่ควรจะบุกโจมตีลาฟาและหากไม่มีมาตรการป้องกันพลเรือนในฉนวนกาซาแต่อย่างใด ดูได้จากการทำสงครามของอิสราเอลในช่วง 7 เดือนที่ผ่านมาที่ทำลายล้างฉนวนกาซามีเพียงคำสั่งการอพยพเท่านั้นไม่ได้มีการตั้งเขตพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับชาวปาเลสไตน์ที่ดีเท่าที่ควรสหรัฐเห็นว่าควรจะระงับการส่งอาวุธไปยังอิสราเอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบิดหนักของสหรัฐที่ใช้งานกับเครื่องบินรบทุกประเภทโดยปัจจุบันนี้เท่าที่รู้นะครับผมสหรัฐมีการชะลอการส่งระเบิดไปแล้ว2ครั้งโดยแหล่งข่าวของเพนตากอนรายงานตรงกันว่าในช่วง2สัปดาห์ก่อนที่อิสราเอลจะบุกราฟาสหรัฐได้มีการหยุดการส่งยุทโธปกรณ์ที่ผลิตโดยบริษัทโบอิ้งไปยังอิสราเอลเป็นระเบิดนำวิถีอย่าง SDB-1 เป็นระเบิดร่อนที่มีความแม่นยำสูงหนักถึง250ปอนด์และไม่ใช่เพียงแค่ระเบิดลูกนี้ชนิดนี้ชนิดเดียวเท่านั้นที่นับตั้งแต่เริ่มสงครามฮามาสอิสราเอลสหรัฐยังมีการส่งกระสุนปืนครกกระสุนปืนรถถังรถหุ้มเกราะหนาซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะทางยุทธวิธีแล้วก็มีตัวแปลงหัวระเบิดให้เป็นระเบิดนำทางอย่าง JDAM ก็ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆและเป็นอาวุธที่สำคัญทั้งนั้นเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลด้วยปัจจุบันนี้เชื่อว่าแพ็กเกจความช่วยเหลือของสหรัฐไปยังอิสราเอลตามการอนุมัติในเดือนเมษาครั้งล่าสุดจะมีการส่งความช่วยเหลือไปให้อิสราเอลแล้วอยู่ที่จำนวน 9,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยมหาศาลมากๆเลยนะครับผมอยู่ที่จำนวน 350,000 ล้านบาทไทยนี่แค่เดือนเดียวนะเงินจำนวนนี้เนี่ยถือว่าสูงกว่างบกลาโหมของกองทัพไทยบ้านเราทั้งปีอีกด้วยซึ่งประธานาธิบดีไบเดนเชื่อว่าจากการตายของชาวปาเลสไตน์เกือบจะทะลุตัวเลข 40,000 คนในเวลานี้เป็นผลมาจากอาวุธที่สหรัฐสนับสนุนให้กับอิสราเอลอย่างแน่นอนไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้อีกแล้วส่วนในด้านของอิสราเอลนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูได้ออกมากล่าวให้กำลังใจคนภายในประเทศหลังได้ฟังคำเตือนของประธานาธิบดีไบเดนเขากล่าวว่าหากอิสราเอลจะต้องยืนหยัดตามลำพังเราก็พร้อมจะสู้ตามลำพังวันนี้เราแข็งแกร่งมากขึ้นและมีความสามัคคีกันในชาติเพื่อจะเอาชนะศัตรูและผู้ที่จะพยายามทำลายประเทศหากจำเป็นเราจะต่อสู้ด้วยมือของเราแต่เผอิญว่าเรามีมากกว่ามือซึ่งข้อความนี้ส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าเข้าหมายถึงอะไรนะครับผมมันอาจจะมีความหมายด้วยในว่าอิสราเอลสามารถพึ่งพาตัวเองได้ผลิตอาวุธขึ้นมาใช้งานได้เองภายในประเทศหรือเปล่าซึ่งก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าก็ใช่นะครับผมเพราะอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถผลิตอาวุธขึ้นมาใช้ภายในประเทศได้อยู่แล้วในหลายๆรายการแต่หลักๆแล้วอาวุธที่ประจำการอยู่ในเครื่องบินรบอากาศยานอิสราเอลก็ยังคงต้องนำเข้าจากสหรัฐอยู่ดีหรืออาจจะเป็นเรื่องของการสำรองอาวุธที่ในประเทศอิสราเอลก็มีไม่ใช่น้อยหรือเปล่าเรื่องนี้ก็ไม่เถียงเหมือนกันเพราะอิสราเอลนั้นในชาติอาหรับประเทศในตะวันออกกลางอิสราเอลถือว่าเป็นประเทศที่สหรัฐมีการเก็บคลังอาวุธสำรองไว้ให้มากที่สุดอีกประเทศหนึ่งเลยก็ว่าได้ผมจำชื่อโครงการอาวุธสำรองเขาไม่ได้นะว่าชื่ออะไรแต่ไอ้โครงการนี้เนี่ยมันมีจุดประสงค์ในการสำรองคลังอาวุธของสหรัฐไว้ใช้ทำสงครามโดยเฉพาะเลยและประเทศที่อนุญาตให้สหรัฐตั้งคลังสำรองอาวุธได้ประเทศนั้นก็จะได้คลังอาวุธของสหรัฐตรงนี้ไปใช้งานได้ด้วยส่วนมากประเทศที่เป็นพันธมิตรต่อสหรัฐจะได้คลังสำรองไปกันหมดเลยนะหลายๆประเทศในยุโรปก็มีกันเยอะเพราะก็ต้องยอมรับว่าการที่สหรัฐจะขนระเบิดหรือเครื่องบินรบมาจากสหรัฐเลยแล้วมาทิ้งบอมลงในตะวันออกกลางมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะล่าช้าในการทำสงครามและอีกอย่างหนึ่งสหรัฐก็มีตัวแทนในการสู้รบอยู่แล้วซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออิสราเอลเรื่องของความเชื่อใจเราไม่ต้องพูดถึงอะไรกันมากเลยสหรัฐไว้ใจอิสราเอลอย่างมากๆและจากการประเมินของกองกำลังป้องกันตัวเองอิสราเอลได้ออกมายืนยันโดยพลตรีดาเนียลฮังการีโฆษกกองทัพอิสราเอลระบุว่า อิสราเอลนั้นมียุทโธปกรณ์เพียงพอสำหรับการทำภารกิจในฉนวนกาซาอยู่แล้ว แต่หากจะขยายสงครามไปที่ประเทศเลบานอน การเผชิญหน้ากับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์แบบเต็มรูปแบบ และสถานการณ์ของวอชิงตันระงับการส่งอาวุธให้อิสราเอลอย่างมั่นคง มันอาจจะไม่เพียงพอมากนัก และเขากล่าวปิดท้ายว่าอิสราเอลไม่มีทางเลือกใดจริงๆ นอกจากการทำลายกองพันที่เหลือของฮามาสในราฟาและเปิดปฏิบัติการโจมตีอย่างเข้มข้น เพื่อกวาดล้างกลุ่มฮามาส ดังนั้นสงครามที่ราฟาจึงมีความจำเป็นสำหรับความมั่นคงของอิสราเอล